วันนี้โรซี่จะมาเล่าเรื่อง 5 นิสัยของการเป็นเศรษฐีให้นะคะ ว่าใน 5 นิสัยของการเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยในเศรษฐีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามีนิสัยอะไรบ้าง ตั้งแต่ตอนเช้าตื่นนอนเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วเราเคยสงสัยกันไหมว่าเอ๊ะทำไมคนที่มี เงินเยอะๆ หรือคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาทำอะไรกัน แล้วเขามีนิสัยยังไงโรซี่มองว่าหลายๆ คนน่ะน่าจะเคยอ่านเจอหรือเคยได้ยินมา แต่ลองเอาเทคนิคอันนี้ที่โรซี่รวมให้ 5 อย่างนะคะ เอาไปลองใช้ดูกันนะคะ โอเค อย่างแรกเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกโรซี่จะเล่าให้ฟังก็คือ นิสัยข้อแรกใครมีนิสัยแบบนี้บ้างเราลอง checklist กันดูนะคะ นิสัยข้อแรกค่ะเขาบอกว่าคือ morning routine นั่นก็คือคุณมีนิสัยตอนเช้าตอนตื่นนอนมาทำยังไง เขาแนะนำว่าตอนเช้าเนี่ยเรื่องแรกเมื่อคุณตื่นเช้ามาเนี่ยให้คุณนั่งสมาธิใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้าง ให้คุณนั่งสมาธิค่ะ ในการนั่งสมาธินี้นะคะ เวลาคุณนั่งสมาธิเนี่ยคลื่นสมองของคุณจะดีมาก แล้วคุณตอนเช้าตื่นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกสมองเคลียร์ๆแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไร นั่นหมายความว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดเลยจะทำให้คุณมีความรู้สึกตอนเช้าและทั้งวันในความรู้สึกที่ดี อย่างถ้าเกิดอาจารย์ของโรซี่เนี่ยอาจารย์คุณโค้ชไมเคิลเนี่ยเขาก็จะบอกเลยบอกว่าแนะนำให้อยู่ในอารมณ์ peak state หรืออารมณ์ที่เรียกว่ามีอารมณ์สภาวะงดงาม หรือดรโจดิสเพนซานะที่โรซี่ชอบดูใน เป็นคนอเมริกันเนี่ยก็เวลาโรซี่ดูเขาก็จะบอกว่าให้ทำ morning meditation ซึ่ง morning meditation เนี่ยทำให้คุณมีคลื่นสมองดี เวลาคุณสดใส คุณก็จะสามารถทำงาน แล้วก็สามารถที่จะรองรับงาน แล้วก็อารมณ์ต่างๆได้ดี เพราะว่าบางคนไปถึงที่ทำงานอาจจะเจอสิ่งที่หงุดหงิดจากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานหรืองานไม่ได้ตามแผนงานอย่างน้อย ถ้าเกิดสมมติว่าคุณตื่นเช้ามาคุณนั่งสมาธิเนี่ยคุณจะมีอารมณ์ดี และเรื่องสำคัญค่ะ อาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญมาก ใครในที่นี้เป็นคนชอบ skip อาหารเช้ามากคะ skip อาหารเช้าหมายถึงว่าคุณไม่ทานอาหารเช้า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ในอาหารเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรับประทาน เพราะว่าถ้าสังเกตอย่างโรซี่ชอบอ่านพวก คำเขาเรียกว่าคำคมต่างประเทศ หรือนิสัยของคนที่ success ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Warren Buffett หรือ Elon Musk เนี่ยเขาตื่นเช้ามาอ่ะตี 5 6 โมงเขาตื่นเช้ามาเสร็จสิ่งที่เขาทำอย่างแรกคือนั่งสมาธินั่งสมาธิเสร็จอาจจะออกกำลังกายประมาณ 15 นาที เสร็จแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ทำต่อมาก็คือทานอาหารเช้า ซึ่งระยะเวลาที่ทานอาหารเช้าที่ดีที่สุดโรซี่ว่าเราควรจะทานอาหารเช้ากันไม่เกินสัก8ถึง9โมง จะเป็นช่วงระยะเวลาที่กระเพาะอาหารทำงานลำไส้ทำงาน แล้วคุณก็จะมี morning routine ที่ดีมากๆค่ะ อันนี้คือนิสัยที่1นะคะของนิสัยเศรษฐีค่ะทุกคน